Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today I want to watch one more highlight video from a very beautiful procession uh, ceremony from Thailand, Bangkok, my friends. But this time I think this video gonna focus the King Rama ten. So uh, I want to watch one more time and I want to see what um, King is doing in this ceremony, in this uh, beautiful ceremony procession. Let's translate the video. Compilation of the Royal Kathina Robe Offering Ceremony by the Royal Marine Procession. And we are gonna watch this video from Thai P B S YouTube channel. Thank you, my friends, for this video, and let's start.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
รายงานจำนวน
ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม
สถิตพงศ์สุวิมลเลขาธิการพระราชวังพระบรมราชโองการ
โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
Okay. I, I remember this part. I remember their uh, singing march. It was very uh, impressive singing mantra. Beautiful.
เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์รา
Ah, this is his son, right? This is his son. Uh, I, I see him very rare. Okay, he must be the next king in the future. Okay, I wish him good luck.
ชกุมารประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือ ห้าสิบสอง ลำจัดเป็นริ้วขบวน ห้า ริ้ว สาม สาย พร้อมกำลังพลประจำเรือทุกริ้วขบวนจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบสอง นาย ยาตราไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา อวดโฉมให้ประชาชนตลอดสองฝั่งแม่น้ำที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จได้ชื่นชมพระบารมีและร่วมสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมของไทย นับจากปี สองพันห้าร้อย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูขบวนพยุหยาตราทางชลมารค และเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นต้นมา
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันนั้นเป็นเรือพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อขึ้นใหม่แทนเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ลำเดิมซึ่งผุพังเกินจะบูรณะใหม่ และเสร็จสมบูรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประกอบพิธีลงน้ำเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถือเป็นมรดกของชาติและเป็นมรดกทรงคุณค่าในระดับโลกด้วยรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า จากองค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักร การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคไม่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ครั้งล่าสุดคือการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ชมมรดกโบราณราชประเพณีเพื่อเผยแพร่และ
Wow. Look at all of those boats. Wow. This is looking very impressive. fifty-two boats, right? fifty-two boats and Suphannahong, that beautiful boat. Okay.
อนุรักษ์ไว้ให้ถึงคนรุ่นหลัง สืบสานพระราชปณิธานพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่ในอดีตที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของเรือพระราชพิธีอันเป็นสัญลักษณ์แห่งจารีตประเพณีแห่งรัฐ
การเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินยังมีนัยสำคัญสะท้อนพระราชศรัทธาด้วยทรงเป็นพุทธมามกะที่ทรงทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนาผ่านประเพณีการทอดกฐินที่อยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนไทยมาช้านานด้วยการเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองก็ดีเรียกว่าพระกฐินหลวงหรือพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระราชว
Prakatin. Prakatin Luang. Okay. Pra loyal permission. Prakatin Luang.
งศ์หน่วยราชการตลอดจนประชาชนขอรับพระราชทานไปทอดได้อันนี้เรียกว่ากฐินพระราชทาน ซึ่งแต่ละปีมีบัญชีวัดที่ทรงสงวนไว้สำหรับพระกฐินหลวงกำหนดไว้ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเป็นพระอารามหลวงสำคัญสิบหกวัดและมีวัดชั้นพระอารามหลวงเพิ่มเติมในรัชกาลปัจจุบันอีกสองวัดในบัญชีพระกฐินหลวงคือวัดสมนัสวิหารกรุงเทพมหานครและวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีรวมเป็นสิบแปดวัด
Okay.
นับได้ว่าทรงเป็นแบบอย่างสืบสานราชประเพณีอันมีมาแต่โบราณซึ่งเป็นเครื่องเชิดชูความเป็นชาติไทยมิให้สูญหายไป
Yes. Yes, so this is the end of the video. And this is very surprising for me. I wasn't expecting to see the full royal family, that young prince. It was very impressive, and I wish a good fortune uh, for young prince, good fortune, good luck uh, in the future. He's gonna be the king, right? This is gonna be very impressive. Okay, so uh, we watched the new video about a beautiful ceremony, uh, compilation of the Royal Kathina Robe Offering Ceremony by the Royal Marine Procession. Thank you, Thai P B S YouTube channel, for this beautiful video. Thank you, my friends, for watching out with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.